ให้ออกมานอนอยู่ที่บ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับโปเปิ้ลเลยค่ะ โปเปิ้ลก็หมอก็บอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มานอนที่บ้าน ครูเดือนยกไฟเบอร์ขึ้นค่ะ สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม ครูเดือนยกไฟเบอร์ขึ้นพี่มาดามจิรฐา มาเจอค่ะ กดคลิกลิงก์โปรไฟล์ครูเดือนทักครูเดือนกลางไลฟ์ค่ะ และปิด เค พี ไอ กลางไลฟ์ครูเดือนคืนนั้นเลยค่ะ รับผลิตภัณฑ์ไปให้พี่บุญช่วยสามีของพี่มาดามรัฐาดื่ม ตอนนี้ดื่มได้ไปสี่เดือน สามเดือนเกือบสี่เดือน พี่บุญช่วยจากที่หมอบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ญาติพี่น้องเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยม ทุกคนกลับออกมาสายหน้า บ่รอด บ่ยั่ง บ่ยื่น บ่ย่าว แต่ในที่สุดเมื่อมาเจอสามทหารเสือของเรา ตอนนี้พี่บุญช่วย บุญช่วยจริงๆค่ะ ไปส่งผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์ให้กับทุกคนที่ต้องการอยากจะมีสุขภาพดีเหมือนพี่บุญช่วยค่ะ จากคน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมอบอกให้กลับมานอนรอที่บ้าน ตอนนี้ ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นไปตามที่หมอนัด ทุกอย่างปกติ ได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิม ได้สามีใหม่ในสามีเดิมค่ะ พี่มาดามรัฐา ตอนนี้ทุกคนที่บ้านที่ครอบครัวของพี่มาดามรัฐามีความสุขมาก ที่หัวหน้าครอบครัวที่เสาหลักกลับมามีชีวิตใหม่ค่ะ โชคดีครอบครัวพี่พัฒน์มาเจอแม่มดออนไลน์ใช่ค่ะพี่พัฒน์ไม่เฉพาะครอบครัวพี่พัฒน์ค่ะ ทุกๆครอบครัวที่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์ โชคดีทุกคน และจะโชคดีไปกว่านั้นถ้าทุกคนกลับมาหรือตัดสินใจที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจกับแบรนด์แม่มดออนไลน์ เป็นเจ้าของกิจการก็เข้ามาเป็นเจ้า